เอาเอา
เอาดอกง่ายๆน่ะค่อยแซ่บเออหั่นละจับบ่ถึกดิเอาได้ขามันพร้อมมันเหมือนเอาดอกง่ายใช่ปะ
เห็ดผม อ่ะ
ว้าย
มันเหมือนเอาขามันเออหั่นละเออกัดกินมันเอาตำหุ่งกลับไปเนี่ย
อ้าม
เอาตำหุ่งกลับอืมเอาตำหุ่งกลับห่วยฮะ
<laughs>
เอาเอา
เอาเอาไอ้แมว
เอากินกับตำหุ่ง
เอาแม่ เจ้ากินหยังน่ะแม่แม่เจ้ากินหยังเอา
มันมืนระวังนะ
มื่นปลุดปลุดกินเห็ดเพิงขมอ่ะนะ
เฮ้ยเขาก็ตำหุ่ง
โอ้ย
อ่ำอืมเอาแม่เอาตอนมันแม่
โอ้ แซ่บบ่แม่
พอแล้วบ่
แซ่บ
โอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วค่ะยายเด้อแซ่บๆน้ำคุณยายค่ะ
เกียงน้ำพุ่นดิ
โอ้โหโหว้าว
โอ้ยขมแย่บ่เอาหรอก
จังว่าเห็ดขมบ่เป็นเห็ดหวาน
เอาล่ะ
ขมเนี่ยขมอยู่สมะ
คือว่าเห็ดขมซะนะ
จังว่าเห็ดขมเห็ดเพิงขม
ไป มันข่อยแห้งน้อยแท้มันน่ะ
โอ้ยขมเด้อจ้ะ
ป่านที่จังเสียวมากินเบิดอ่ะนะดูกินเบิดบ่
สี่ดอกหนึง ไป
กินเบิดตัว
ฮะ
มา
คุณอันนั้นก็สองถ้วยสองถุง
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะโอ้อันนี้ตำหุ่งตำผักกระถินมุ่นเนี่ยพี่น้องคอยว่านผักกระถินนั่นน่ะนะโอ้
อย่าปากคนไทยเบิดแล้วสิว่า
เฮ็ดหยังหลายแท้กินเบิดบ่
ยอันนี้สมปลาค่ะ กินเบิดตัว
ซื้อมากินน่ะ
มา หยังก็ยายเจ้าว่าหยังก็
แท้เบิดแท้มันกินเบิดบ่
กินเบิดตัว
หัวตะสองถุงนึงน่ะเอ๊ะหกถุงพุ่นละ
โอ้ย มีเท่าใดเทเบิดตัวกินเบิดน่ะกินหลายน่ะเจ้าบ่กินอีกบ่ <laughs> มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะเห็ดเผิงขมเนยกินกับตำบักหุ่งมันนะคะจวดจวดแซ่บๆค่ะโอ้ยของยายนี่มีแต่ดอกบานๆมันน่ะแต่ดอกบานๆใหญ่ๆโอ้ยยำดีดิพี่น้อง
ว้ายเฮ็ดของผมกูก็ได้ขายดีเนาะ
คนละถ้วย
ฮ่าเอ้ย เจ้าไปหามาขายข่อยได้ข่อ่ย
แซ บแซ่บ <laughs> ของแซ่บตัวยายบ่มักของแซ่บบ่มาพี่น้องแกง
อืม
เฮ็ดผลจะไก่เขาว่า
ก็แซ่บยำปุดๆโอ
สาม
แซ่บไห้ม
ยโอ้ยพี่น้องพุ่น
เปิดสามถุงละ
ขาใหญ่ๆเอ้ย
กินเบิดนี่ละยายไม่ต้องจงไปดอก กินเบิดโลด
ฮะกินเบิดซั่น
ซื้อหลายก็ดอกก็เรีย
ไปหามาว่าสิไปขายสั่นพี่น้องบัดนี้เราอดบ่ได้กินซะบ่ต้องขายดอกเฮาอ่ะกินโลดเออมันอยากเนาะบ่ต้องขายดอก กินให้เบิดอีนะ
ผักกระเทินติ
ถ้ากระเทิน
ผักกระเทินผักกระเทิน
กินหมดแล้วก็จังค่อยเอาใส่
บ่ข่อยยากข่อยบ่อิ่มข่อยขี้คร้านไขแกะ
มึงเนาะ ยาย
แกะเที่ยเดียวโลด
ข่อยว่าเจ้าก็อยากนำนี่นะยาย
สดกินสดกินต่อบัดน่ะ
เจ้าก็อยากนำนี่ดิน่ะข่อยว่า
เบิ่งนะข่อยสิกินให้เบิ่งนะว่าข่อยกินบ่เบิดซะบ่ได้มึงน่ะหกถุงข่อยสิกินให้เบิ่งเนี่ยอันนั้นสิกินผู้เดียวจานนั้นน่ะอันนี้ข่อยสิกินผู้เดียวเนี่ย
คนละจานค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะ
เจ้ากินน้ำข่อยบ่
บ่
ซอยแท้
ผม
ข้าวปุ้นค่ะอันนี้ข้าวปุ้น
บ่กินซอยแน่ ข่อยเปิดหลายๆน่ะ
ปุ้น
บ่ซอยบ่
บ่กินบ่โลด
เนี่ยพร้อมเด้อค่ะกินอันนี้กะผักกฐินมีแต่ผักกฐินพี่น้องเอ
ตามผักกระถินเตี้ยมันตำหุ่งเตี้ย
้ย อืมตำผักกฐิน
ผมถึงปากที่คออยู่ซั่น
แกงค่ะ <laughs>
ขมติดปากอยู่ซั่นบ่ข้อยอยากให้มันขมๆสิแล้วค่อยแซ่บ
แกงเห็ดผึ้งขมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่แกงค่ะ มื้อนี้กินกับตำบักหุ่ง
ผมเราแล้วไปคือว่ากระเดาไฟอันนี้ผมเต็กอยู่ว่าซั่น้
ค่ะ โอ้ยจวดๆค่ะ โอ ย มันแน่แซ่บของแซ่บยาย
เมื่อกระเต็กอยู่หั่น
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง มาค่ะ อืม ดอกนุ่มๆนี่เอาอีกมัน
ได้ขายดีเลยเนาะ
โอ้ย
ทองคำ
พี่น้องเอ้ย
ทองคำผม
จวดๆอืม
อยู่ก็รวยตายที่ไปหาขาย